การเข้าไปในห้อง The Back Room นั้น หากเป็นในตัวเกมจะต้องเกิดจากการกดคำสั่ง no clip และถ้าหากเปลี่ยนมาเป็นชีวิตจริงแล้วก็ก็อาจจะหมายถึงช่วงเวลาที่ใครคนหนึ่งกำลังใจลอย หรือปล่อยใจให้ว่าง ซึ่งจากในวิดีโอนั้นก็จะทำให้เราเห็นว่าตัวเคนที่เป็นตากล้องนั้นเข้ามาในห้อง The Back Room ได้ จากการที่เขานั้นเดินถอยหลังแบบใจลอย ก่อนที่จะตกลงไปในพื้นที่ว่างเปล่า และมาโผล่อีกทีในห้อง The Back Room นั่นเองครับ สี่ ตลอดช่วงเวลาที่เคนเดินสำรวจในห้อง The Back Room นั้น ก็ได้มีตัวอะไรบางอย่างเดินตามหลังเขาอย่างห่างๆ
Hello?
อยู่ตลอดเวลา
Is someone there?
ไม่ใช่ว่ามันกลัวเขา แต่มันนั้นอาจจะแค่คอยเฝ้ามองและสังเกตพฤติกรรมของสิ่งแปลกปลอมที่เข้ามาใหม่ ก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรบางอย่างมากกว่านั่นเองครับ
Hello?